สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้พอดีก็มีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ อยากจะให้สอนเกี่ยวกับการรับรหัสเมลสำรองของ getnada มีขั้นตอนยังไง แล้วก็หน้าตาของ getnada เป็นยังไงนะครับ สามารถทำตามไปพร้อมกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเราได้รหัสไม่ว่าจะเป็นบัญชียิงแอดหรืออะไรก็ตามนะครับ เวลาเราซื้อรหัสยิงแอดมานะครับ แล้วก็เมลสำรองเนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับ ชื่อเมลแล้วก็นามสกุล getnada นะครับผมเอาไว้ล็อกเมลสำรองนั่นเองนะครับ อย่างเช่น เวลาท่านเข้าเฟซได้แล้วนะครับ แล้วก็เฟซมันให้รับรหัสยืนยันจากอีเมลนะครับ พอเราจะเข้าเมลแล้วเนี่ยสังเกตไหมส่งรหัสอีเมลไปยังนะครับ เอฟ เอ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันก็จะ cancel ไว้แล้ว getnada นะครับ ถ้ามันมีขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าอีเมลตัวนั้นได้ผูกเมลสำรองไว้นะครับ อาจจะไม่ใช่ของ getnada ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นของเว็บสำรองอื่นนะครับ OneSecMail หรือว่าพวก เอฟ วี Inboxer ก็ได้นะครับผม ถ้าเกิดว่ามันขึ้นตัวไหนให้เรานะครับไปรับรหัสกับเว็บนั้นนะครับผม แต่ในของคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวของ getnada นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมก็จะเข้าเมลแล้วก็เอารหัสเมลมาใส่เนาะ เห็นไหมนะครับ ผมก็ยังจะเข้าเมลไม่ได้ทันที เพราะว่ามันจะให้ผมเอารหัสจากเมลสำรองมายืนยันอีกทีหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครได้ getnada นะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะ อันนี้เราก็ก๊อปแค่ข้างหน้ามานะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่านามสกุลตรงนี้ของมันใส่ไว้ให้เราอยู่แล้วนะครับผม พอเรียบร้อยก็ให้เราทำการกดส่งรหัสได้เลยนะครับผม แล้วพอเรากดส่งรหัสไปแล้วนะครับ ให้เราเปิดเบราว์เซอร์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับว่า getnada นะครับผม nada com นะครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ แต่ทำไมมันขึ้นเป็น inboxer นะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนใหม่นะครับ แต่ว่าโดยรูปแบบเก่าเนี่ยมันเป็น getnada เนาะ แต่นี้มันเปลี่ยนเป็นชื่อใหม่นะครับผม แต่เรายังสามารถใช้ getnada com search ค้นหาได้อยู่นั่นเองนะครับ เพราะว่ามีบางท่านเขาอาจจะเคยใช้มานานแล้ว แล้วพอมันเปลี่ยนรูปแบบใหม่เนี่ย ก็เลยงงนะครับว่าเอ๊ะ getnada มันหายไปไหนนั่นเองนะครับผม พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับผมให้เราสังเกตตรงนี้สีฟ้าๆตรงที่เมาส์ผมเช็คอยู่นะครับ get my first inbox นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย ตรงนี้ช่องข้างหน้าให้เราใส่ชื่อนี่เมลของเรานะครับ ที่เราได้ไปนะ เป็นตัวนี้เนาะก็กดใส่เข้าไปได้เลยนะครับปึ๊บข้างหลังนะครับ อันนี้สำคัญนิดนึงนะครับผม อย่างเราได้นามสกุลเนี่ย at getnada com นะครับ ให้เราเลือกให้ตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปเลือก womoto com ตรงนี้นะครับ แล้วเรากด add inbox เนี่ย รหัสมันก็จะไม่ขึ้นให้เรา เพราะว่ามันไม่ตรงกับของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นเลือกให้ตรงนะ ตรงนี้นะครับ มันจะมี choice ให้เลือกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ค่อยๆดูนะครับ ส่วนท่านไหนได้เป็นของ at gmail .com ก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ ได้เป็น ไฟล์ mail com ก็เลือกเป็นอันนี้นะครับผม แต่ว่าในคลิปเนี่ยจะเป็น getnada ก็คือตัวนี้ก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องทำตามคลิปแบบเป๊ะๆทั้งหมดนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้มันอยู่ที่ว่าเราได้สกุลเมลไหนไปนะครับผมก็เลือกให้ตรงกันนั่นเองนะครับ พอเราคิดว่าโอเคเราเช็คแล้วมันตรงกันนะครับ กดเลือกแล้วกด add inbox หนึ่งทีนะครับผมตอนนี้ก็คือให้เรารอรหัสมานะครับ ถ้าเกิดว่ารหัสไม่ส่งมาให้เรากลับมาที่หน้าเมลนะครับผม แล้วก็กดส่งรหัสเข้าไปใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางทีมันช้านะครับผม เพราะว่า getnada คนมันใช้เยอะนะครับ บางทีมันก็จะส่งรหัสช้าหน่อยนะครับ พอเรากลับมาที่หน้า getnada นะครับ หรือว่า Inboxer เนี่ยนะครับ มันก็จะมีแถบหนังสือสีดำขึ้นมานะครับ เขียนว่า Microsoft Account นะครับ ก็คือส่งมาจากเมลนั่นเองนะครับผม ส่วนเลขศูนย์คือเวลาส่งมาเมื่อ ศูนย์ วินาทีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็พอมีข้อความแบบนี้ขึ้นมาให้เรากดเข้าไปดูได้เลยนะครับผม พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงคำว่า security code นะครับผมแล้วก็มาดูนะครับ security code ตรงนี้นะครับ ให้เราก๊อปเลข หก ตัวท้ายนะครับ คัดลอกมานะครับ แล้วก็กลับมาที่หน้าเมลนะ แล้วก็มาวางนะครับผม พอเราวางกดไปแล้วนะครับ ถ้ามันเด้งมาหน้านี้อีกนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับทำซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่ามันบั๊กนั่นเองนะครับ มันบั๊กเยอะนะ
อาจจะทำซ้ำหลายรอบหน่อยนะครับผมปึ๊บ วางปึ๊บ
กดส่งนะ แล้วกดกลับมาเห็นไหม มันก็จะมีรหัสเด้งมาตึ๊บเนี่ยเห็นปะ แล้วก็เอาอันล่าสุดนะครับ เพราะว่าเราส่งไปล่าสุดเนาะ อันอื่นอาจจะเป็นรหัสเก่าที่มันเพิ่งเด้งมานั่นเองนะครับ แล้วก็กดวาง แล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับปึ๊บพอได้แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าลงชื่อเข้าใช้ค้างไว้หรือไม่นะครับ กดใช้ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเข้าอีเมลของเราได้แล้วนะครับ ก็ให้เรารับรหัสจากเมลนะครับ ไปใส่เฟซของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนะครับ สอนใช้ getnada นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็สามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ถ้าผมเห็นอันไหนแล้วมันน่าสนใจนะครับ ผมก็จะหยิบยกมาทำคลิปให้นะครับ และเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับที่ยังสงสัยนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาที่ ไลน์ แอด Mister Green นะครับ เข้ามาสอบถามนะครับ เรื่องปัญหายิงแอดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ มีแอดมินดูแลตลอดครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ